สวัสดีครับพี่น้อง ครับสวัสดีตอนเช้าๆครับอากาศเย็นๆครับสำหรับวันนี้ครับ เอ่อตลาดนัดบ้านสมสนุกนะครับว่าเป็นไส้กลางๆครับหมื่นต้นๆหรือใต้หมื่นนะครับ พี่น้องเพิ่นที่ อ่า ต้องการหลายครับนะครับ ราคาวัวควายก็ ก็ยัง ก็ยังขยับนิดนึงครับบ่หลายครับ ก็ได้ค่าได้ขายดีครับ ครับไปครับพี่น้องครับสอบถาม ราคากันเลยครับพี่น้องครับ ว่า ราคาขณะนี้เป็น จังไหนนะครับเบิ่งอนาคตพอพันธุ์นี่ครับ
ครับผม
จะบาทได้ตัวเดียว
ตัวนี้มือสองห้าร้อยครับ
หมื่นสองห้าร้อยเอามาตัวไอ้
เอามาตัวเดียวครับ
หมื่นสองแล้วโอ้แข้งขาดีนะอันนี้พันธุกรรมพอตัวพ่อใดนะผสมตัวใดมานะหูจักบ่
ลูกตัวเดียวผู้รู้จักครับผมก็ซื้อน้ำเพิ่นมาให้
ตัวดีเนาะ
ครับผม
ใบหูบ่ฉีกบ่ขาดเนาะ
บอครับ
เป็นไผ่นะครับ โอ้ขอขาไง ขอขาไงไข่สวยพวกขามดีหนังหนาวต่างๆได้สีบ่มีตกสีสดดี
ครับผม
หมื่นสองพันเนาะ
ครับผม
โอ้เบอร์โทรู
ศ นย์หกสอง
ครับผม
สามหนึ่ง สามหนึ่งหก
ครับ
สามเก้าสี่ห้าครับผม
ครับผมว่ามาใส่ครับ
หัวมาจากนี่แหละครับบอระบือนี่แหละ
ไอ้บอระบือเนาะมันมาได้ ครับ
บ้านน้องจิกนี่แหละครับ
มันมาได้ครับ
ผม
ติดต่อข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามมาเลยนะครับ
ครับผม
ก็เอาครับหมื่นสองตัวนี้ เป็นยังไงครับคอขาบ้างนะ คือน้ำตายำลังดี จะบาทครับแม่ลูกครับ
หมื่นเจ็ดพันน่ะ
หมื่นเจ็ดพันลูกตัวผู้เนาะ
แม่นน่ะ
ลูกไปอีกเดือนหรอเนอะ สามเดือนบ่สองเดือนก็
ประมาณ สี่เดือนนี่แหละ
อืม เป็นขาถ่าย สิบเจ็ดเอาแม่ตัวครับพี่
เอามาสี่ตัวจ้ะ
ใส่ทั้งไหนนะ
ขายขายตัวหนึ่งแล้วจ้ะเหลือสาม
อ๋อ ใส่ตัวหนึ่งอะ ตัวดำเหรอ
แม่นน่ะ
ตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวแม่น่ะ
อ๋อตัวแม่โอ้สูงเลยเจ็ดสิบจักบาทได้ไหม จักบาทครับ
หมื่นแปดพันน่ะ
ตัวนี้หมื่นแปดเนาะ อ๋อครับผม หมื่นแปดพันแกงขาดีนะรุ่นธรรมชาติเนาะครับ เห็นเนาะอ๋อ นี่หมื่นแปดพันหัวลุนสูงธรรมชาติสูงร้อยหกสิบบวก อ่ะฝากเบอร์โทรพี่น้องผมนะครับถ้าเพิ่นสนใจครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ขออนุญาตครับผม
แปดเก้าสาม
ครับผม
แปดเจ็ดศูนย์สามห้อยแบงค์เนี่ย
ครับ ให้แบ่งเนาะครับมันหมานนะครับ
จะ
เออ ราคาติดต่อรองได้นี่ครับแม่หัวหลุนงามๆครับเนี่ยสี ดำนะครับหัวหลุนกับสูงร้อยหกสิบแม่สาวครับ รอบผสมครับนี่สวยครับ แข้งขาดี เบิ่งครับเบิ่งตัวผู้ครับ อนาคตพอพันธุ์ครับหนังมันย่นในไงนะครับไอ้ลูกตัวใดนะครับจักบาทครับเนี่ย
ตัวนี้มองขายนี้เอ่อสองหมื่นสามร้อยไอ้สองหมื่นสามพันครับ
สองหมื่น สองหมื่นสามพันของขายเลยหน่อยเนาะอันนี้พันธุกรรมมากเลยไอ้นะ
แมนครับผม แมน
ลูกตัวใดนะ
แมนของไอ้ลูกซีไว้ครับ
ลูกสีไว้บ่
แมน
โอ้หนังมันย่นเลยเนาะไอ้เนาะ
ครับผมได้ง้อง้อได้ปีหนึ่ง
สองหมื่นสามพัน ของก็ปีเดียวป้าคือไงแต่สูงว่าร้อยสี่สิบกว่าสินะ
แมนครับ ครับครับ
ร้อยสี่สิบกว่าหนังมันย่น อืมรอบักคักเนาะครับเนาะ
รอรอถ่ายดีหนังหนาขาดี
ป้าด ลึก หลังหาสายไงลึก
แล้วก็
ลงลึกลึงนี่นำเต็มเลยโอ้ท้ายหางเขาหางดีครับท้ายหางยาวเลยพอ แข้งขาดีเรียบดีน้อยเนาะ
ดีดีดีครับดี
เรียบดีหน้ารอ
เรียบง่ายเชื่อง
ไปหูบ่ฉี่บ่ขาดน้อยเนาะ
บอบอครับบอ
จมูกบ่ฉี่บ่แหวงเนาะ
แมนบอ
อืม ต่อรองได้เนาะ
ครับ
ไอ้เอาฝากเบอร์โทรพี่น้องไปนะหากเพิ่นสนใจครับ
ศูนย์เก้าสาม
ครับผม
ศูนย์เก้าสามสองสองเก้าแปด
ครับผม
เก้าหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ครับผมมันหมาได้
ครับครับครับ
ครับผม ครับพี่น้องครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ซี วาย ครับลูก ซี วาย ครับ อนุกตพอพันธุ์ครับสวยมากมากครับร้อยบาครับหนังป่องเลยครับ
ออกมาได้เรื่องคุณได้
นอกครับแมน
เรื่องง่ายเชื่อง
ครับ
มันอยากได้ตัวลูกมันตัวน้อยคนตัวนี้เพิ่นขายแล้ว
ตัวที่ขายแล้ววะครับตัวผู้
ครับตัวตรงนี่เพิ่นขายแล้วตัวแม่ลูกนั่นเพิ่นสิเอายี่สิบ
โอ้ตัวผู้กับวันขายแล้ว
เก้านี่ละ
โอ้แม่นี่เนาะ
ห้องยี่สิบเก้านี่ละ
แม่ก็สูงร้อยสามสิบห้าบวกบวก
คุณน่ะลูกมันตัวแม่อยู่ฟังทางนั้น
โอ้เบิ่งเดี๋ยวเบิ่งลูกกันครับเบิ่งลูก ตัวนี้ขายแล้วนะ นี่ครับ อ๋อ นี่ครับลูกตัวโอ้ตัวดีอยู่ครับลูกประมาณ สี่ห้าเดือน แข้งขาดี ลูกตัวเมียนะครับเนาะ ลูกตัวเมีย ครับนี่แม่ ขาดลำเลียงนิดนึง เขาหางดีท้ายดีโอ้ดัก นมซี ครับ สูงร้อยกับ โอ้ สูงร้อยแบบสี่สิบตัวนะแม่เพิ่นนะครับ สูงร้อยแบบสิบยาว ลำตัวยาว ใบหูสวยหน้าเขาเปิดดี
เอาลูกมันมา
แม่ลูก
มาดอมลูกมันมา
ป้าแม่ลูกแม่ลูกเท่าไรก่อนป้า
ฮะ
แม่ลูกเท่าไรก่อน
ห้องยี่สิบเก้า
โอ้ยี่สิบเก้าเนาะ
ครับลูกแม่ห้องยี่สิบเก้า
อ๋อ ลูกแม่ยี่สิบเก้าเอาฝากเบอร์โทรพี่น้องเป็นนะครับเป็นสนใจแม่
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับผม
เก้าหนึ่งหก
ครับผม
สองห้าสามเก้า
ไว้ห้องไปใส่แม่
แม่เว้ยค่ะ
แม่ไว้เนาะครับครับมันหมาได้แม่ไว้
ค่ะ จ้าจ้า
ครับผม นี่ครับ
มาต่อร้องได้ต่อได้อยึดซ้ำหนึ่งซ้ำ
นี่แม่นี้นะครับกับลูกน้อยครับ เป็นเปิดไว้ยี่สิบเก้าครับพ่อเลี้ยงครับพ่อเลี้ยงครับ แม่ลูกลูกตัวผู้ตัวเมียครับ
ลูกตัวแม่ครับ
นี่แม่นบ่
แม่นครับ
แม่ก็ร้อยสามสิบห้าบวกเนาะ
เอางัวคอกจากขวางแล้วมาขาย
เตี๋ยป้าแม่คือพี่เด้อ ที่บักสีลายนะเพื่อให้ลูกดีเนาะ
ครับ
ส่งดี
ลูกตัวสองครับเนี่ย
ลูก ลูกตัว
ตัวที่สองครับ
ตัวเมียนำตัวน่ะ
ได้ครับ
ลูกตัวเมีย
ตัวเมียครับตัวเมียครับ
โอ้สีดีเนาะสีบ่ตกเลยสดซ้ำลูกสดแม่ค่อยลูกแรกบ่ครับ
ลูกสองครับ
ลูกสองเนาะแม่ผสมอีกไป
บัวครับบัว
ป้าลูกลูกตัวใดลูกกันน่ะนะ
ลูกกันพอคุ้มตัวน้ำมันแหละครับ
ป้าคือคือตัวดีแต่ว่า เนาะดีแต่ นี่ไหมลูกแม่ไหมครับ ลูกไข่แม่ลูก ไข่ลูก ดีครับ อืม จักบาทแม่ลูกนะ
ห้องเก้าเจ็ดไอ้
เศร้าเกียรติเนาะ แยกบ่นะ
แยกได้อยู่ครับแยกได้อยู่
แยก แยกได้โทรมาสอบถามเอาเนาะ
ครับครับ
ครับพี่น้องครับโทรมาติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเลยนะครับถ้าแยกครับเอาฝากเบอร์โทรมาได้
ศูนย์เก้าแปดครับ
ครับผม
สามห้าเก้า
ครับผม
เจ็ดหนึ่งห้าสี่ครับ
ครับผมมันมาได้
ครับผม
ครับ
อยู่งัวอยู่บ่อระเบือได้ครับ
ติด เอองวดอยู่บอระบือครับติดต่อข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามไปได้นะครับแยกก็แยก ประกันตำหนิทุกอย่างนะครับ
เพิ่นก็ถามแยกอยู่ดอกครับเพิ่นผู้เพิ่นก็อยากได้เมียอยากได้ลูกอยู่แต่มันบ่ทันได้กัน
ประกันตำหนิทุกอย่างเนาะ อืมครับครับครับโอ้ให้ลูกดี แม่บ้านๆให้ลูกดี
ครับ
ครับไม่ดีครับว่า สวยๆครับ แม่ลูกป่ะครับ
แม่ลูกครับนะครับลูก
เอ่อ
สามห้าครับสามห้า ตัวนี้สามเจ็ด
ลูกตัวผู้ตัวเมียไอ้
ลูกตัวเมียครับนี่ครับ
ตัวใดครับป้าลูกตัวใดนะพันธุกรรมตัวใดนะ
ตัวนี้ลูกหกแปดครับ
แต่ลูกตัวเมียครับสวย สีสวยสีสดดีว่าลูกแรกเนาะ ลูกแรกก็พี่
แม่นครับตัวนี้ลูกเพียบสามหนึ่ง
เออ เดี๋ยวแม่ลูก
แม่ก็เสื่องในสองเดือนแล้ว
แม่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 นี่ลูกตัวใดนะ
แม่นี่ลูกหกแปดครับ
อ๋อหกแปดอืมป้าหัวโหนก หน้าโหนก
ว่าลูกแรกครับ
หัวลูกแรกเนาะสูง
แม่ก็เสื่องในสองเดือนแล้ว
สูงมาร้อยหกสิบปุ่นดีนะ
ร้อยให้สี่สิบห้าบวกครับ
ห้าสิบ ที่ห้าบ่ แข้งขาดีประกันตำหนิหน่อยเนาะ
ครับผม
ใบหูบ่ขีดบ่ขาด
บ่มีตำหนิ
จมูกบ่ขีดบ่แหว่ง
บ่มีตำหนิอย่างนี้ครับ
ประกันตำหนิทุกอย่างสีสดสวยดีสีเสมอดีเนาะ เบิ่งท้ายครับ ท้ายครับ
ว่าลูกแรก
แข้งขาดี นม เจ้าบาทครับครบเนี่ย
สามสิบเจ็ดครับ
สามหมื่นเจ็ดพันครับ แม่ลูกลูกสวยๆด้วยครับนี่ครับไปอีกครบหนึ่งไง
นี่ครับผมนี่
ครบนี่แม่สูงร้อยสามสิบเท่าไหร่นะ
ร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวก ผสมอีกไปนะครับ
ผสมแล้วครับได้เดือนกว่าแล้ว
อืมลูกตัวไหนนะลูกตัวเมีย
ตัวนี้ลูกตัวเมียครับตัวเมียเชฟสามหนึ่ง
ลูกใครนะ เทพสามหนึ่งป้าด สีไหมโคตรมาตรฐานเลยเท่าไหร่ครับครบนี่ครับ
พวกนี้สามหาครับ
ครบนี่สามหา เออ
เก้าสองเจ็ดหนึ่งเจ็ด
ครับผม ครับผม
ศูนย์แปดแปดหกครับ
ครับผมมานะครับ
ครับผม
ครับพี่น้องครับติดต่อขอมูลเพิ่มเติมสอบถาม
เจ้าบาทก็เนี่ย
เป็นได้นะครับ
สามจิตครับ
เพราะเอาครับสองคมนี่ครับโคตรสวยนะครับนี่จะคมไม่สวยครับมือนี้ห้อยเหลี่ยเหลี่ยตัวเดียวครับ
เออ
ตัวผูกอนาคตพอพันตัวน่ะ
ครับ
ลูกตัวไหนน่ะก็พันธุกรรมมั่งเลยฮะ
พันลูกบักซีไว้ ลูกบักซีไว้วะ
ลูกสีไว้จักบาทน่ะบอกราคาเลย
เจียวเจ็ดพันห้า
เดี๋ยวเจ็ดปัญหา
ครับเขาให้หกพันอยู่เนี่ย
อนาคตพอพันครับ แม่นบ่ ลูกสีไว้มันออกนมไหมล่ะพี่ออกมาตัวน้อยเดียว
เมียมันตกน้ำตายวันเนี่ย
ลูกสีไว้เลยครับ นี่แม่ตกแล้วกันลูกกำพร้าแล้วครับเนี่ย
ห้องหาเมียเนี่ย
ลูกกำพร้าเดี๋ยวเจ็ดปัญหาเนาะ
เออ
ครับโอ้สีไหมสีสดดี หนอกตั้งๆนะอนาคตพอพันเนาะพอแหล่เนาะ
ขายเลยเดียวเจ็ดพันห้าร้อย
เอาหางดีท้ายหางดี
ขางเรายังดีเบิดเนี่ย
อืมเอาพอแหล่ฝากเบอร์โทรพี่น้องไว้นะครับสนใจ
ครับเบอร์โทรกับศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
ครับศูนย์ศูนย์สอง
ครับ
แปดเก้าสามเก้า
ครับมาหมาได้พอแหล่
ครับขอบคุณครับ
ครับ เจ็ดพันห้าร้อยครับ
ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมามือนี้
อนาคตพอพันครับลูกซีไว้
เออเจ็ดพันห้าร้อย
ของห้อยแหละเจ็ดพันห้าร้อยนะครับ นี่ครับ
ขายแบบเบาๆ
ลูก
อันนี้แม่ลูก
ว่าข้อเดียวกันตัวนี้มันเป็นลูกมันหรอก
เจ้าบาทแม่ลูก
ตัวนี้เลยลูกเดียว
แม่ลูกอะลูกตัวผู้
ตัวนี้หมื่นหาหนึ่งไหม
หมื่นห้าพัน
หมื่นหาพันสองตัว
แม่ลูกอะทีโอ้
เออตัวตัวนี้
สูงร้อยสามสิบบวก
เอาไว้เดียวครับเจ้าเปล่า
เจ้าบาท
ตัวนี้เอาสิบสองห้าร้อยครับคุณพ่อฮะ
สิบสองห้าร้อย
มันมันโมเมนตัวใต้
ตัวนี้สิบสองห้าร้อยโอ้
หาเนี่ยก็ได้เนาะ
ตัวดีเติบแล้วครับแม่เป็นได้สูงสิบสองห้าร้อยของพ่อพี่ครับ
บ่บ่ มันว่าขายดอกเบี้ย เอาไปไว้ถิ่มไว้ในเงินอยู่
สิบสองห้าร้อยตัวเมียครับ
เอาหมื่นสองห้าร้อย นี่มันเออของห้องไหนเน็ตห้องหมื่นสาม
เออเอาของมือสามไอ้ตัวนี้ตัวนี้พอพี่
แม่ลูกนี่สามหมื่นห้า
ใส่แม่ลูกนี่ตีแม่นี่ตีหัวลุ้นทั้ง
เออว่าลูกเดียวนี่ลูกแรกลูกผู้ย่างดีเลยเล็บงามผุดเอาลงซีนี่บ่มีลมแต่เอาขวดฟันออกบัดเดียวมันนั่นมันโนแมน
สามหมื่นห้า อืม อืม ครับ อืม
หาสิงนี่ล่ะมันมันเล็บบ่แกตักตินเขาว่ามันจะบ่แม่นงัวพอแต่พอสิแกกินแต่ท่านได้โผล่ออกมาพุ่นล่ะ
สีไหม ฟ้าสีแดงสีสวย สีสดดี หัวลุ้นหรอพ่อ ลุ้นลุ้นธรรมชาติวะเนี่ย
ตักตินงัวแซ่บก็ได้แม่นเนาะ
ลุ้นลุ้นธรรมชาติเนาะ
เขาจากว่าวุ้นหน่อยสิผู้จักตักตินของเราพอเนาะ
อืมลุ้นธรรมชาติลูกลูกผู้ลูกแม่น่ะ
แต่เขาเกิดท่านนี่เนาะพอเนาะ
ลูกผู้ ลูกผู้
ลูกเกิดท่านว่าตำมัน อันขั้นม้อนผลนี่พอ
ลูกผู้สีสดดี สีสดดี
ตำเขากินนะ
สีสวยลูกผู้ครับตัวดีอันนั้นคนพอพันธุ์น่ะหนังมันย่นเลยนอกตั้งดี
เกิดโดนนี่ดิ ได้ตำเขากินนี่
เต็มลาง
แม่ปูเป็นตำเขาท่านโอ้ยเอาดากขึ้นก้อนคาดไหล
สีสดสีแดง หัวลุ้นธรรมชาติแม่นี่สดดีนะครับแม่ลูกแรก
สมัยว่าท่านมีลงสีไหม
สวย
เอาสีเหลี่ยม
ฝากเบอร์โทรป่ะนะ
ศูนย์ ศูนย์หกสาม
ครับผม
ศูนย์นั่นหนึ่งสอง
ครับ
ศูนย์ ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้าสอง
ครับผมมันมันพอพี่มันมันครับ
โอ้ยนอนโถโทษ เท่ามากก็เสียงแง่เนี่ยประสาทละ
มันมันครับติดต่อข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมพอพี่เลยนะครับครับแม่ลูกครับก็เอาบักครับ แม่ลูกลูกตัวเมียเนาะลูกผู้ใดนะครับนะ
ลูกไอ้โกโก้ครับ
พันธุกรรม โกโก้
สองเดือนครึ่ง
ตัวเมียสองเดือน ตัว
แม่ครับผสมแล้ว
เออแม่ผสมไผ่ไว้
แม่ผสมไอ้จิโก้ครับ
นี่นี่เอกสารทุกตัวเนาะ
ครับมีเอกสาร
อ๋อแม่ลูกตัวที่ไหนนะ
ลูกที่สองครับ
แม่สูงร้อยห้าสิบบ่ได้ถึงบ่ได้อยู่เนาะ แข้งขาดี ท่ายดีนะครับ เท่าไหร่ครบเนี่ย
เปิดสามสิบห้าห้าร้อยครับ
สามสิบห้าห้าร้อยต่อรองหน่อยเนาะ
ได้ครับ
หัวมาใส่นะ
ว่ามาจากโกสุมครับ
อ๋อกดสุม
มาสารคาม
อ๋อเอาฝากเบอร์โทรเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นนะครับเพิ่นสนใจ
ศูนย์หกห้า
ครับผม
สามหกสองเจ็ดเก้าเก้าหนึ่งครับ
ครับผม ครับมันหมานะครับ ครับ พี่น้องครับติดต่อข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามห้อยไปเลยนะครับ ไปครับต่อแม่เดียวบ่ครับเนี่ยแยกลูกเตะ
บ่จ้านั่นลูกมัน
ลูกมันตัวผู้นี่บ่ อ๋อ
แม่มันว่าหมื่นห้าแล้ว
แม่หมื่นห้าลูกเด้นี่หมื่นห้านะครับ
ลูกหมื่นหกพัน
นี่หมื่นห้า นี่ลูกหมื่นหกพัน ลูกตัวใดนะคือดีเด้ พอพันตัวใดพอพันลูกเขาน่ะ โอเคโอ้แต่ว่าหนังหนาดีเนาะ หนังยุ่นนี่นี่เอาพี่ฝากเบอร์โทรพี่น้องเพิ่นนะครับเพิ่นสนใจ
ศูนย์หกห้า
ครับผม
ศูนย์สองแปด
ครับผม
ห้าเก้าหกเจ็ด
ครับผมมันหมานะพี่ ครับผม แม่หมื่นห้านะครับแยกแล้วครับแม่นี่ครับ หมื่นห้าขอมีหนึ่ง ลูกหมื่นหกลูกผูครับ โอ้คอขาไง หนังดีหนองตั้งเลยครับท้ายสวย เข่าหางดีครับ หมื่นหกพันอนาคตพอพันนะครับ แข้งขาดีครับตัวนะ เอออนาคตพอพันธุ์เลยนะพอพันธุ์คุ้มฝูง ครับเบิ่งว่าผูครับ เออสายคุณครับ ผูนี้นะครับ สูงประมาณร้อยยี่สิบครับผูทั้งสองตัวครับ ของพอสุดครับ หมื่นแปดพันครับสองตัวนี้ครับ ถือตัวละเก้าพันครับ อืม แข้งขาก็ดี ดีมาสุดตัวอยู่ครับ อืมท่ายดีแข้งขาดีครับหนึ่งหมื่นแปดพันครับ คู่นี้ครับ เจ้าบาทพอสุด แม่สาวเจ้าบาทครับ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เนาะ ใบหู
สาวเนี่ยสาวน้อยๆอยู่เด้เนี่ย
เออรอบผสมนะพ่อเนาะ ปีกว่าๆสวยครับรับตัว อืมสวยมากเลย เอาพอสุดฝากเบอร์โทรพี่น้องคนนะครับถ้าคนสนใจ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับผม
ศูนย์สี่เจ็ด
ครับผม
หกสี่แปดสี่
ครับผม ครับมันมานะพ่อสุด ครับต่อรองหน่อยเนาะพ่อสุดเนาะแข้งขาดี เติมรางดี นมซีด้วยครับ ผมเห็นนมซีแล้ว อ่ะแม่ลูกป่ะใคร
ครับ
ลูกตัวผู้เนาะลูกผู้ใดนะลูกอ่ะ
ลูกคือช็อกโกแลต
ชฮะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตป้าดส่งลูกกับถึงแม่ไหม แม่คือบ่งามปานใดเนาะ คือส่งลูกกับแต่นี่ว่าส่งลูกเนาะ เอาเท่าใดก็สองหมื่นเท่าใดก็
สองหมื่นเอ็ดครับ
สองหมื่นหนึ่งพัน ลูกตัวผู้เนาะลูกช็อกโกแลตอนาคตพอพันแล้วนะ เนี่ยพี่น้องเบิ่งอนาคตพอพันเลยสองหมื่นหนึ่งพันฝากเบอร์โทรพี่น้องเพิ่นนะฮะเพิ่นสนใจครับ
ศูนย์เก้าหก
ขออนุญาตนะครับศูนย์เก้าหก
หนึ่งแปดห้า
หนึ่งแปดห้า
เจ็ดแปดหกหนึ่ง
เจ็ดแปด เจ็ดแปดหก
หกหนึ่ง
หนึ่งครับ งัวมาใส่ครับ
งวดจากบ้านนินทองครับ
เออมันหมาเนี่ยครับ แม่ทรงลูกครับนี่ครับลูกช็อกโกแลต หนองต่างได้สีสดดีบ่ครับแดง หลังมันย่นเป็นยังไงครับแข้งขาดี สำหรับมือนี้นะครับ อ่าตลาดนัดผสมสนุกคึกคืนมาครับครับ อ่าคนนี่หลายก็งัวนะครับ งัวกันหลายครับมือนี้ครับแต่ว่าคนนี่ คนหลายครับครับ ผมเบิ่งเราคนหลายก็งัวครับ คนหลายก็งัวประมาณ สองเท่าครับ หมื่นต้นๆครับกับใต้หมื่นเนี่ยครับสิขายดีครับ พี่น้องขายดี อ่าบ่คู่กันเลยครับ อ่า ราคาก็ขยับขึ้นนิดนึงครับ ดีกันเกษตรกรนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่มารับชม อ่าช่องชีวิตนานานะครับครับ ขอขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ